สวัสดีครับมาสนามกีฬาจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยวผมพาไปว่ายน้ำนะครับใครหาที่ว่ายน้ำที่สนามกีฬาจังหวัดสระบุรีสระว่ายน้ำเข้าฟรีไม่เสียเงินนะครับสระเปิดทุกวันหยุดแค่วันเดียวคือวันจันทร์นะครับขั้นตอนยังไงบ้างเดี๋ยวผมพาเข้าไปนะครับเมื่อกี้เราถ่ายอยู่ด้านหน้านะครับประตูทางเข้ามันจะเข้าไม่ได้นะครับเขาจะปิดนะครับเราต้องไปอ้อมเข้ามาทางเนี่ยครับหอนาฬิกาของอบจ.นะครับแล้วเราก็อ้อมไปด้านหลังอบจ.นะครับสระว่ายน้ำจะอยู่ตรงนู้นนะครับเอาใหม่ ตรงนู้นคือถนนใหญ่ ที่เราเข้ามานะครับมันจะเข้าไม่ได้เราต้องเข้าประตูด้านข้างแล้วอ้อมมาด้านหลังนะครับแล้วเราจะเจอสระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นสนามบอลนะที่มืดๆนะครับอันนี้บอกไว้สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยมานะครับทางเข้ามันยังงงๆหน่อยไม่เป็นไรถามพี่ๆรปภ.ก็ได้นะครับมีพี่ๆรปภ.อยู่รอบๆสนามกีฬานะครับไปเดี๋ยวเราจะเดิน หรือขี่รถไปก็ได้นะครับอ้อมเข้าด้านหลังสระว่ายน้ำนะครับขี่รถอ้อมมาจากหลังอบจ.ทะลุมาเข้าสระว่ายน้ำนะครับมีลานจอดรถทั้งรถยนต์และมอเตอร์ไซค์นะครับเราก็เข้าตรงประตูนี้นะครับอุปกรณ์บังคับมี3อย่างนะครับ1กางเกงว่ายน้ำ2หมวก3แว่นตานะครับถ้าใครไม่มีมาเช่ามาซื้อที่นี่ได้นะครับ ถอดรองเท้าวางไว้ที่ชั้นนะครับเห็นไหมหยุดทุกวันจันทร์นะครับเวลาเปิดปิดนะครับมาดูที่นี่เลย เปิดตั้งแต่เที่ยงถึง2 ทุ่มนะครับผมมาก็น่าจะประมาณทุ่มหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยนะครับราคา ผ้าเช็ดตัวแว่นตา120นะครับ200อันนี้50 บาทนี่คืออะไรไม่แน่ใจน่าจะเป็นหมวกนะครับอันนี้น่าจะเป็นพวกกางเกงว่ายน้ำชุดว่ายน้ำก็100 200นะครับอันนี้ราคาขายเลยใช่ไหมครับขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวนี้มีแบบเช่าอยู่ไหม ราคาเช่าอ๋อนี่ใช่ไหมครับ นี่ครับ นี่ครับราคาเช่ากางเกง30ชุดว่ายน้ำ30นะครับแว่นตาห่วงยางหมวกก็ประมาณนี้นะครับ เขาก็จะแบ่งเป็นซ้ายขวาชายหญิงนะครับผู้หญิงไปทางนี้ ผู้ชายไปทางนี้ครับเราก็จะไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ลงสระได้เลยนะครับ อันนี้ผมพกมาใส่ถุงมามีหมวกนะครับ ที่ปิดจมูกที่อุดหูนะครับกันน้ำเข้าแล้วก็แว่นตาจะอยู่ในซองเล็กๆแค่นี้นะครับถ้าจะมาว่ายนานๆว่ายชุดใหญ่นะครับอันนี้เป็นท่อหายใจนะครับก็พกมานะครับเต็มที่เลยแล้วแต่เรานะครับเรียบร้อยนะครับเปลี่ยนชุดเสร็จเราก็ ล้างเท้านิดนึงนะครับแล้วก็เข้ามาที่สระได้เลยที่นี่ห้ามผิดกฎนะครับถ้าผิดกฎจะโดน พี่ๆเจ้าหน้าที่นะ <laughs> ด่าเสียหมาเลยนะเพราะฉะนั้น กฎก็คือ กางเกงนะครับกางเกงว่ายน้ำหมวกแล้วก็แว่นตาเนี่ยต้องมี3อย่างนะครับและห้ามกระโดดนะครับ เราเห็น ไมเคิลเฟลป์สกระโดดเราอยากกระโดดตามเนี่ยกระโดดไม่ได้นะครับเราต้องอยู่ริมขอบสระแล้วค่อยๆนั่งลงไปที่สระแล้วก็ว่ายนะครับ <laughs> อย่าไปเกรียนนะบางคนเนี่ยอยู่กระโดด จากขอบสระลงไปเนี่ยไม่ได้นะครับพวกด่าเสียหมาเลยนะ <laughs> แค่นี้นะครับก็ว่ายได้เลยนะครับ ผมเองว่ายน้ำไม่เป็นนะครับ ผมก็มาฝึกที่เนี่ยนะครับ ฝึกตอนโตตอนอายุ30กว่าแล้วนะครับ ผมใช้เวลาฝึกประมาณ ร่วมๆ2 ปีนะครับ ตอนแรกก็จะมาริมนู้นอ่ะริมที่ ไปแช่น้ำเล่นๆน่ะ ไม่กล้ามาตรงลึกๆด้วย กลัวจมน้ำนึกออกไหมครับ ก็ค่อยๆค่อยๆแอบดู ฝั่งนี้จะเป็นเด็กทำไมเด็กน้อยว่ายเก่งอย่างวะแล้วว่ายเร็วด้วยนะก็ค่อยๆแอบดูเฮ้ยเขาเรียนกันยังไงนะครับ ฝึกตีขาฝึกเกาะโฟมยังไง ผมก็ไม่ได้เกาะโฟมไม่ได้ฝึกตีขาอะไรยังไงนะ ค่อยๆเริ่มจากว่ายท่าที่เราว่ายได้ก่อน ผมจะว่ายจากท่ากบ ท่ากบมันว่ายง่ายแล้วมันหายใจง่ายเอ้ยท่ากบเอ้ยมันง่ายว่ะ ก็ค่อยๆฝึกการหายใจนะครับ แล้วก็ค่อยๆตีขา ค่อยๆลองว่ายดู ค่อยๆลอง เอียงคอหายใจดู สำลักน้ำไม่รู้เท่าไหร่2 ปีอะนะครับว่ายแบบ ไม่ได้เรียนเลยดูจาก YouTube แล้วก็เฮ้ยวันนี้ฝึกนิดๆวันละนิดวันละหน่อยค่อยๆสะสมไปนะครับ แล้วผมไม่ได้มาทุกวันนะ ช่วงไหนแบบเบื่อเบื่อเซ็งๆก็ไม่ได้มา ก็ไปวิ่งไปปั่นจักรยานไปทำอะไรก็อยู่บ้านเฉยๆวันไหนเฮ้ยอยากลองว่ายน้ำใหม่ว่ะ ก็กลับมาว่ายนะครับ ภายใน2 ปีผมว่ายได้นะ ไม่ได้เรียนเลยนะครับว่ายอยู่ที่เนี่ย <laughs> ก็เป็นกำลังใจให้คนที่โตๆแล้ว พวกแก่ๆแล้ว <laughs> แล้วอยากว่ายน้ำในใจอ่ะมันอยากว่ายแต่มันอาย จะไปเรียนกับเด็กน้อยเด็กอนุบาลตัวเล็กเราก็ไอ้เหี้ยเราผู้ใหญ่แล้ว30-40แล้วนึกออกไหมมันอายเด็ก จะมาเล่นเอง มันว่ายน้ำก็ว่ายไม่เป็นนะครับ เราต้องผมใช้เวลาอดทน2 ปีนะค่อยๆว่ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆตอนเนี้ย เมื่อกี้ผมว่ายไปกลับ100 เมตรได้แล้ว <laughs> ใช่ไหมสระมันเท่าไหร่สระมัน50 เมตรไปกลับใน100 เมตรแบบไม่พักผมว่ายได้แล้วนะทุกคนก็ต้องว่ายได้เหมือนกันนะครับ แต่ก็แล้วแต่ใครจะเรียนก็ไปเรียนถ้าใครแบบผมฝึกเองก็พยายามนะครับ ผมเคยเกือบจมน้ำตายมาแล้วนะ ในชีวิตเนี้ย2 ครั้ง ครั้งแรกเลยสมัยเด็กๆ มันจะมี ริมแม่น้ำป่าสักบ้านผมอยู่สระบุรีใช่ไหมครับ เขาจะมีน้ำไอเขาเรียกอะไรอะที่ริมตลิ่งแล้วเขาจะมีไม้พาดยาวๆไปแล้วเดินไปตักน้ำเดินไปซักผ้าอะไรอย่างนั้นอ่ะ พอน้ำมันท่วมขึ้นมาบนไม้ที่เขาพาดอ่ะมันจะเป็นพวกขี้เลนอยู่บนไม้ ผมก็ไปเดินบนนั้นอ่ะ เดินตามสะพานที่มันมีน้ำท่วมอยู่นิดๆแล้วมันลื่นขี้เลนผมถลายลงไปเลยนะครับ ผมถลายวืดลงไปแล้วตกลงน้ำตุ้มขาไม่ถึง ตะเกียกตะกายยังไงก็ไม่รู้ล่ะ รอดรอบที่หนึ่ง รอบที่สองตามพ่อไปหาปลาพ่อพายเรือไปแล้วไอเรามาไม่ทันนะครับ แล้วริมตลิ่งอ่ะ มันจะมีหญ้าขึ้นแบบเยอะมากแล้วหญ้ามันโน้มลงไปในน้ำยาวเลยนะครับ ริมตลิ่ง เราก็เดินบนหญ้าไปเรื่อยๆวิ่งวิ่งจะวิ่งไปหาพ่อ วิ่งบนหญ้าไปเรื่อยๆมันวิ่งได้เพราะว่าหญ้ามันพาดกับดินอยู่ แต่พอวิ่งไปถึงจุดหนึ่งอ่ะ ดินมันตลิ่งมันทรุดลงไป มันเป็นเวิ้ง นึกออกไหมกำลังเดินอยู่ดีแล้วเหมือนเดินตกหลุมวบลงไปอ่ะแต่หลุมนั้นน่ะมันคือในน้ำเลยนะครับบวบลงไปเอาแล้ว ไม่รู้ทิศไม่รู้ทางนะอันนั้นก็ตะเกียกตะกาย ขึ้นมาแล้วรอด 2 ครั้งที่จำความได้ว่าเกือบตายจมน้ำนะครับมันก็เลยฝังใจว่าเฮ้ยกูว่ายน้ำไม่เป็นถ้ากูเจอครั้งที่3ครั้งที่4อีกแบบนั้นน่ะ มันอาจจะไม่โชคดีตะเกียกตะกาย รอดมาได้นึกออกไหมเราก็ต้องว่ากูขอฝึกหน่อยว่าชีวิตนี้กูขอว่ายน้ำเป็นนิดนึง ถามว่าทุกวันนี้ไปเที่ยวน้ำตกหรือเจอแม่น้ำผมกล้าโดดเล่นไหมก็ไม่กล้านะครับแต่ถ้าเกิด มีอะไรผิดพลาดแล้วเกิดผมจมแบบตอนวัยเด็กอะผมว่าเฮ้ยผมตั้งสติได้ดีขึ้นเรารู้จังหวะการหายใจนะครับการลอยตัวเฮ้ย ลงไปในน้ำเนี่ยเราต้องตั้งสติแล้วเราโผล่ขึ้นมาเนี่ย เราจะรู้ทิศรู้ทางนะครับ พอลงไปในน้ำแล้วเราพอเป็นเนี่ยเราจะรู้แรงโน้มถ่วงของโลกมันจะดึงเราลงไปแบบนี้พอเราตั้งสติปุ๊บเรารู้แล้วว่าแนวเนี้ยลงไปข้างล่างคือตลิ่งกูตั้งสติอย่าตะเกียกตะกายค่อยๆย้อนแรงโน้มถ่วงของโลกมันจะขึ้นไปพ้นน้ำอันนี้ถ้าเราตั้งสติได้เราจะเข้าใจนะครับก็ประมาณนี้นะครับเป็นกำลังใจให้สำหรับ เพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่แบบ40กว่า50แล้วอะไรอย่างเงี้ย ว่ายได้เราว่ายได้ผมอายุ30น่าจะ30กลางๆอ่ะช่วงนั้นอ่ะ มาฝึกว่ายก็ว่ายได้นะครับไปเดี๋ยวไปว่ายต่อ เดี๋ยวเริ่มจากท่ากบก่อนนะครับว่ายง่ายๆ เนี่ยครับท่ากบผมก็ดำผุดดำว่ายอยู่แค่นี้ ถ้าเราหายใจไม่เป็นแบบกั้นหายใจไว้แล้วฮึบฮึบฮึบได้กี่ทีหมดลมหายใจเราก็พอหายใจใหม่แล้วเราค่อยว่ายใหม่นะครับ อันดับแรก step แรกคือยังไม่ต้องฝึกหายใจถ้าเราหายใจไปด้วยว่ายไปด้วยเราจะสำลักกั้นหายใจแล้วว่ายแม่งเลย ว่ายเท่าไหร่หมดลมหายใจเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็ยืน หายใจแล้วเราค่อยว่ายต่อนะครับพอเราจับท่าทางการว่ายได้แล้วจากนั้นค่อยๆมาฝึกการหายใจให้มันสัมพันธ์กับท่าว่ายนะครับอันนี้คือเทคนิคของผมนะ อันดับแรกคือ ว่ายให้มันถูกท่าก่อนว่าเอ้ยท่ากบว่ายยังไงฟรีสไตล์ว่ายยังไงนะครับพอเรารู้ท่าปุ๊บเราค่อยมาปรับการหายใจให้มันเหมาะสมกับท่าว่ายนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะว่ายท่ากบไปครึ่งสระแล้วก็ฟรีสไตล์กลับมาจะไหวเปล่าไม่รู้ไม่ได้ว่ายนานแล้วนะครับเพิ่งกลับมาว่ายใหม่ <laughs> ถ้ามันว่ายเป็นแล้วมันก็จะเหมือนปั่นจักรยานนะครับมันจะไม่ลืมนะครับแต่ความฟิตมันจะหายไป อย่างที่บอกนะครับลงสระแล้วห้ามกระโดดนะต้องนั่งขอบสระแล้วลงนิ่มๆแบบนี้นะครับอุปกรณ์บังคับ3อย่างนะครับ แว่นตาหมวกแล้วก็กางเกงว่ายน้ำนะครับ <coughs> คุยกันดีกว่าสำหรับคนที่ ว่ายน้ำไม่เป็นเลยนะครับแต่ชีวิตนี้อยากว่ายให้เป็นสักครั้งหนึ่งนะ อันดับแรกมาสระว่ายน้ำก่อนนะครับเตรียมชุดมาให้พร้อมนะไม่มีชุดก็มาลองเช่าดูนะครับ แช่น้ำเนี้ยผมมาแรกๆผมก็แช่น้ำเนี้ยแช่น้ำไม่กล้าเดินไปที่ลึกๆด้วยกลัวจม <laughs> จากนั้นนะครับเริ่มดำน้ำก่อนดำน้ำฝึกหายใจ ให้เราไม่กลัวน้ำนะครับทำยังไงก็ได้ให้เราไม่กลัว เวลาน้ำเข้าจมูกเข้าปากเนี่ยให้เรา มองเป็นเรื่องปกติเพราะมันจะสำลักขึ้นหัวจี๊ดเข้าคอเข้าปอดอะไรแบบ เราอย่าไปกลัวนะมันเป็นเรื่องปกตินะ <laughs> ต้องแบบช่างแม่งมันนะครับเดี๋ยวมันก็หาย จากนั้น ถ้าใครจะฝึกว่ายนะครับ อย่างที่บอกกั้นหายใจแล้วว่ายกั้นหายใจ ฮึบเดียวเลยนะเดี๋ยวไปดู เนี่ยแบบเนี้ยการหายใจคือเราจะกังวลกับการหายใจกลัว หายใจแล้วสูดน้ำเข้าจมูกเข้าปากแล้วมันสำลักจี๊ดขึ้นหัวนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเรากั้นหายใจแล้วว่ายไปเลย พอหมดลมหายใจปุ๊บ เด้งขึ้นมาหายใจนะครับโอเคอันนี้เราจะเริ่มชินกับท่าทางแล้วจากนั้นพอเราจำท่าทางได้ปุ๊บ เราจะจ้วงเดียวหรือ2จ้วงก็แล้วแต่เรานะครับแล้วก็ค่อยๆลองฝึกค่อยๆลองฝึกว่ายดู ฝึกว่ายแล้วก็หายใจ เมื่อกี้ฟรีสไตล์ผมแนะนำให้ลองท่ากบก่อน นะครับท่ากบมันหายใจง่าย เนี่ยง่ายนะ ท่ากบมันจะขึ้นมาแล้วหายใจ ลงไปแล้วปล่อยลมหายใจ เนี่ยเราจับจังหวะอย่างนี้ให้ได้ขึ้นมาแล้วหายใจลงไปแล้วเป่ามันจะสัมพันธ์กับท่าว่ายนะครับเพราะว่ายท่ากบเก่งๆแล้วว่ายจนแบบสุดขอบสระได้แล้วนะครับ เราจะไม่กลัวแล้วแล้วเราค่อยมาฝึกฟรีสไตล์ต่อนะครับอีกสักพักใหญ่ๆก็จะเป็นฟรีสไตล์หลังจากว่ายท่ากบไปแล้วนะครับอันดับแรกมาสระว่ายน้ำก่อน แล้วก็ ทำตัวให้ชินว่าการสำลักน้ำเข้าจมูกเข้าปากแล้วมันจี๊ดขึ้นหัวเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติ น้ำเข้าหูวิธีการแก้น้ำเข้าหูนะครับถ้าเกิดน้ำเข้าหูปุ๊บ สมมติเข้าฝั่งนี้เอียงเลย เอียงแล้ว จับน้ำหยอดกรอกเข้าไปมันเต็มเลยนะครับแล้วเราก็เอียงเอียงกลับมาน้ำมันจะไปดูดน้ำที่เข้าหูออกมาแล้วมันจะโล่งนะครับอันนี้คือวิธีการตอนแรกๆผมก็กลัวนะเพื่อนมันบอก เพื่อนบอกเฮ้ยมึงกรอกน้ำเข้าไปเลยเพื่อนว่ายน้ำเป็นแล้วเด็กบ้านนอกผมก็เด็กบ้านนอกเหมือนกันมันว่ายน้ำคลองห้วยหนองคลองบึงไอ้เหี้ยน้ำเข้าหูกูอยู่แล้วให้กูกรอกน้ำเพิ่มเข้าไปอีกเหี้ยกลัวหูมันจะเน่ากลัวกรอกเข้าไปแล้วมันจะไม่ออกแต่มันแม่งออกพอน้ำเข้าปุ๊บเราหยอดเพิ่มเลยเพิ่มให้เต็มแล้วเราก็เอียงอย่างเงี้ยมันจะดูดบล็อกออกมาเลยนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับ ใครจะมามีใจที่อยากจะว่ายน้ำเป็นอยู่สักครั้งในชีวิตแต่ก็ฝึกเริ่มต้นใหม่ได้นะครับ ใครที่เคยพยายามไปหลายครั้งแล้วแล้วยังท้อแท้ พยายามใหม่ <laughs> 2 ปีนะครับกว่าผมจะว่ายได้ก็ผมใช้เวลานานขนาดนั้นนะครับ ไม่เป็นไรวันนี้ยังว่ายไม่ได้สักวันนึงต้องเป็นกูต้องว่ายได้วะนะผมคิดอย่างนั้นนะแล้วผมก็ว่ายได้นะครับไปว่ายน้ำกันต่อ ไปครับ ลองใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับสักวันหนึ่งต้องเป็นของเราวันหนึ่ง กูต้องว่ายได้นะมันไม่ได้ยากขนาดนั้น คนอื่นว่ายได้ กูก็ต้องว่ายได้ดิใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม